GoLike ไปที่ชอบ
สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่หน้าบูธ Toyota ครับ เรามาดูกันว่าบูธ Toyota มีอะไรกันบ้าง แล้วก็มีไฮไลท์อะไรเด็ดกันบ้างครับ ไปดูกันดีกว่าครับ นี่ฟืบตัดภาพมาเจอนี่ก่อนเลยครับ Fortuner Legender นะครับ1.8 ล้านนะครับคันนี้ แหมมันก็สวยนะ เป็นแม็กลมดำเทาๆอย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็นี้ที่วันนั้นที่เพิ่งเปิดไปล่าสุดครับ ก็คือในส่วนของ Modellista นะครับ มีความสวยงามแล้วก็ที่สำคัญคือแม็กสวยงามมันจะดูแบบ หรูๆหน่อยนะครับ นี่ ดูแม็กนะครับ แล้วก็มีระบบเพียบอันนี้ นะครับ ในส่วนของตัว Modellista ซึ่งจะเอาโมเดลพื้นฐานนะครับ มาจากตัว Leader นะครับ นี่ ชุดแต่งรอบคันนะครับแม็กเมิกมาหมด ครบถ้วนนะครับ และอีกหนึ่งตัวที่เป็นของตัว Modellista นั่นก็คือตัว Hilux Revo D นะครับ ก็คือเป็น Modellista Max แล้วก็จะเปลี่ยนแม็กเช่นเดียวกันชุดแต่งรอบคัน นะครับ นี่ เป็นไงสวยงาม นะครับ รวมชุดแต่งแล้วคันนี้กระบะก็ล้านกว่าแล้วนะครับนี่ขึ้นมา โชว์ด้านหลังนะครับ Revo D ชุดแต่ง Modellista นะครับ อันนี้ก็เป็นตัว Hilux Revo Prerunner Superflex Suspension นะครับอันนี้ ดำนะครับ แต่ตรงนี้จะเป็นสีเงินอยู่ นี่ ก็เรียกว่า Hilux Z Edition นะครับ ตัวเตี้ยหน้าหล่อ มานี่ล็อกโก้ อันนี้ก็ยังได้รับความนิยมครับสำหรับสายลุย นี่สายลุยนี่ยังได้รับความนิยมมากเช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัว CHR นะครับ CHR ตัวแต่ง GR Sport ครับคันนี้ จะดูแบบเท่ๆ บึกบึน นะครับ อันนี้มา Corolla Cross นะครับ Cross ก็จะมี ยังไม่ได้เป็นชุดแต่งนะครับ ตัว Veloz ก็ยังไม่มีชุดแต่ง GR นะครับยกเว้นตัวCorolla Cross นะครับที่มีตัว GR Sport ให้นะครับ แต่ว่าตัว Modellista เนี่ยเรายังไม่เห็นนะ เดี๋ยวเราต้องดูว่าเขาจะเอาไว้ตรงมุมไหน นะครับ อันนี้ก็ยังมีส่วนของตัว Yaris นะครับ X Urban ที่ยกช่วงล่างสูงขึ้นมานะครับ สำหรับในเมือง ที่ตอนนี้คือ น้ำท่วมขัง น้ำรอระบายก็แล้วแต่นะครับ อันนี้จะเป็น Flat Package นะครับ อันนี้จะมีในส่วนของตัวกล่องให้เรียบร้อยนะครับ ชุดแต่งให้ นะครับ สวยงาม นี่ มาในส่วนของตัว Yaris Ativ ขายดิบขายดีมากๆนะครับ อีกรุ่นที่ตกแต่งได้สวยงามไม่แพ้กันนั่นคือตัว Yaris Ativ Modellista นะครับ ชุดแต่งอันนี้ Max นะครับ สวยงามกันเลยทีเดียวนะครับ กับตัว Yaris Ativ Modellista นะครับ ดูนี่ไม่ขาดสายเลยนะครับ คนดูนี่เพราะว่าดูรถมันค่อนข้างให้ของมาค่อนข้างครบนะครับแม้ขนาดแบมแบมยังชอบเลยนี่ นะครับ ไล่มาอีกตัวหนึ่ง ซึ่งขายดี คือพูดง่ายๆคือ Toyota นี่ขายดีแทบจะทุกรุ่นนะครับรวมถึงตัวนี้เช่นเดียวกันนะครับในส่วนของตัว Toyota Corolla Altis GR Sport นะครับ อันนี้มันแนวดุดัน เห็นไหม หล่อดุดันเท่นะครับ ล้าน1 2 4ก็ครบอะไฮบริดด้วยประหยัดด้วย เท่แรงด้วยนี่ครับสายหรู Toyota Camry นะครับ Premium Luxury ครับคันนี้ โอ้โหมันก็สวยงามจริงนะ มีซันรูฟ มีครบอะอุปกรณ์ที่เขาให้มานะครับเป็นไฮบริด สวยงามทีเดียวนะครับส่วนอันนี้ พลาดไม่ได้ที่จะต้องดูเลยนะครับ นั่นก็คือในส่วนของตัว BC4X นะครับ นี่ Toyota BC4X สวยงามตามท้องเรื่องนะครับ นั่นดิไปภาพซ้อนกันปุ๊บ ตัดหายตัดหาย เสร็จปั๊บฟุตหายด้วย นี่เป็นไง BC4X All Wheel Drive นะครับสวยงาม และอีกหนึ่งรุ่นที่หล่อ แล้วก็เป็นเซอร์ไพรส์อีกหนึ่งตัวนั่นคือตัว GR Corolla นะครับ นี่เป็นตัว แรงตัวเท่นะครับสำหรับตัวนี่ GR สวยงามเห็นไหม อันนี้เราให้ดูนิดหน่อยนะ คิวยาวนะครับนี่เลย
โอกาสครบรอบ 60 ปีของบริษัท Toyota Motor ประเทศไทยนะครับ เราก็มีการนำสินค้าหลากหลายนะครับ มาจัดแสดงในงานMotor Expo ปีนี้นะครับ โดยรถไฮไลท์ของเราเนี่ยก็เริ่มจากตัวด้านขวามือของผมนะครับ เป็นตัว BC4X นะครับ ก็ถือว่าเป็นรถไฟฟ้า คันแรกนะครับของ Toyota นะครับที่จะนำสู่ตลาดในประเทศไทยนะครับ เพื่อเป็นการยืนยันว่าเราเป็นผู้นำใน XEV อย่างแท้จริงนะครับ ซึ่งอย่างที่เราทราบวันนี้นะครับ ก็เปิดตัวภายใน 1 ชั่วโมงเอ้ย24 ชั่วโมงนะครับ 1 วัน ก็มียอดจองมากกว่า 3,300 คันนะครับ ก็ได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีจากลูกค้านะครับ ส่วนคันที่2นะครับก็อยู่บน stage นะครับเป็นตัว GR Corolla นะครับ ซึ่งก็ได้เอามาจัดแสดงนะครับที่นี่นะครับ เป็นครั้งแรกในประเทศไทยนะครับ เพื่อให้ลูกค้าในประเทศไทยเนี่ยได้มีโอกาสยลโฉมตัว GR Corolla นะครับ ซึ่งก็อย่างที่เราทราบกันดีนะครับ เป็นเครื่องยนต์ 1.6 ลิตรนะครับ3สูบ Turbo Charge นะครับก็ให้แรงม้ามากกว่าที่ 300 แรงม้านะครับ ซึ่งก็ถือเป็นรถเรือธงอีกรุ่นหนึ่งของเรานะครับในตระกูล GR Series นะครับที่เราแนะนำอย่างต่อเนื่องนะครับ ต่อจากตัว GR 86 แล้วก็ตัว GR Supra นะครับ ถัดจากรถโมเดลธงของเรานะครับ ก็ยังมีโมเดลขายนะครับ อย่างเช่นตัว Hilux Revo D นะครับที่มีการจัดแสดงนะครับผมเป็นกระบะ 4 ประตูนะครับ มีทั้งตัวยกสูงและตัวเตี้ยนะครับ ซึ่งในตัวเตี้ยเนี่ยไฮไลท์ของมันนะครับ ตัว Hilux Revo D Z Edition นะครับ เราก็มีการปรับสเปคใหม่ในปีนี้นะครับ ในเดือนสิงหาที่ผ่านมานะครับ โดยเราเน้นเรื่องของการขับขี่เป็นหลักนะครับ โดยเรามีการใช้ตัวช่วงล่างของ GR Sport มาใส่ในตัว Hilux Revo D Z Edition นะครับ แล้วก็มีการปรับสเปคนะครับ ปรับล้อนะครับให้ใหญ่ขึ้นนะครับจาก 16 นิ้วเป็น 17 นิ้วนะครับ ซึ่งทั้งหมดนี้เนี่ยในรุ่นปรับปรุงโฉมที่เราเพิ่งทำเมื่อช่วงเดือนสิงหาที่ผ่านมาเนี่ย ก็เราไม่ได้ปรับราคาเพิ่มนะครับ ก็ถือเป็นของขวัญให้กับลูกค้าที่เป็นแฟนคลับของเป็นแฟนพันธุ์แท้ของตัว Hilux Revo D นะครับ นอกจาก Hilux Revo D ตัว Z Edition แล้วนะครับ ก็ขอไม่ พูดอีกตัวหนึ่งคือตัว Hilux Revo D ตัวยกสูงนะครับหรือ Prerunner นะครับ ซึ่งในปีนี้เนี่ยเราก็มีการปรับหน้านะครับในรุ่นปรับปรุงโฉมในเดือนสิงหาที่ผ่านมานะครับ โดยเปลี่ยนหน้ากระจังหน้าเป็นลักษณะของ trapezoid นะครับ คือเป็นสี่เหลี่ยมคางหมูนะครับ ซึ่งก็ให้ความรู้สึกที่ดูแข็งแกร่งดุดันมากขึ้นกว่าเดิมนะครับ แล้วก็มีการใส่ตัวสเปคอย่างเช่น VSC นะครับ เป็น Standard Spec ในทุกรุ่นทุกเกรดด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ในตัว Hilux Revo D Prerunner นะครับ ซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่เป็นไฮไลท์ของเรานะครับ และที่ไม่พูดถึงไม่ได้ก็เป็นตัว Yaris Ativ นะครับ ซึ่งก็อย่างที่เราทราบกันดีนะครับว่าจนถึงปัจจุบันนี้เนี่ยเรามียอดจองมากกว่า 45,000 คันนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณลูกค้าทั้งประเทศนะครับ ก็เป็นรถอีกรุ่นหนึ่งที่เรานำมาโชว์ในงานวันนี้นะครับ แล้วก็มีให้ลูกค้าได้สัมผัสได้ดูกันแทบจะครบทุกรุ่นทุกแบบเลยเช่นเดียวกันนะครับ และท้ายที่สุดนะครับก็ขออนุญาตแนะนำตัว Modellista Collection ล่าสุดในปี 2023 และ 22 ของเรานะครับ ก็เรามีการเปิดตัวเพิ่งเปิดตัวไปเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมานะครับ มีงานแฟชั่นโชว์แถลงข่าวพร้อมกับคุณหมูอาซาว่านะครับที่ตัว Toyota Life Space นะครับ ในคราวนี้เนี่ยคอลเลกชันล่าสุดของเราเนี่ยก็มีทั้งหมด 3 รุ่นนะครับ ก็เป็นตัวในตัว Toyota Fortuner นะครับ Hilux Revo D นะครับ แล้วก็ตัว Yaris Ativ นะครับ ซึ่งทั้ง 3 รุ่นนี้เนี่ยเราก็มีการนำมาโชว์ในงานมหกรรม Motor Expo เช่นเดียวกันเป็นครั้งแรกนะครับ ให้ลูกค้าได้มีโอกาสสัมผัสตัว Modellista Collection ล่าสุดของเราครับผม
อยากให้คุณธนินพูดถึงกิจกรรมแคมเปญแล้วก็โปรโมชั่นต่างๆ ที่ลูกค้ามาสั่งซื้อจองในงานบ้างค่ะ
ครับผมในงานนี้นะครับเราก็มีตัวแคมเปญพิเศษของตัว Hilux Revo D นะครับก็เป็นดอกเบี้ยพิเศษ 1.49%นะครับพร้อมทั้งขับฟรี ถ้าเกิดจองวันนี้นะครับออกรถนะครับขับฟรีทั้งหมด 90 วันนะครับก็เป็นแคมเปญที่เรามองว่าเป็นพิเศษสุดจริงๆนะครับของตัว Hilux Revo D ครับและนอกจากนั้นนะครับตัว Yaris ของเรานะครับ Hatchback 5 ประตูของเรานะครับก็มีแคมเปญพิเศษสุดจริงๆนะครับคือว่าลูกค้าสามารถเลือกได้ครับจะจ่าย down payment 0 บาทก็คือไม่ต้องจ่ายดาวน์เลยนะครับหรือว่าจะเป็นดอกเบี้ย 0%ก็ได้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งแคมเปญที่เราจัดมาให้ลูกค้านะครับในช่วงมหกรรม Motor Expo ปลายปีนี้เช่นเดียวกันครับผมแล้วก็นอกจากนั้นนะครับนอกจากแคมเปญของรถแล้วเนี่ยเรายังมีแคมเปญพิเศษนะครับเฉลิมฉลองครบรอบ 60 ปีของบริษัท Toyota Motor ประเทศไทยนะครับก็เป็นแคมเปญ Toyota นะครับ 60 ปีแจกอลัง 600 รางวัลนะครับซึ่งก็ เป็นแคมเปญสำหรับลูกค้าทุกคนนะครับที่จองรถในช่วงนี้นะครับทั้งที่งานนี้แล้วก็ทางบ้านนะครับที่ตัวแทนจำหน่ายทั้งประเทศนะครับก็จะได้มีโอกาส lucky draw นะครับรางวัลทั้งสิ้นเนี่ย600 รางวัลนะครับซึ่งคิดเป็นมูลค่ารวมกันมากกว่า 6 ล้านบาทนะครับก็อยากให้ลูกค้าเนี่ยได้มีโอกาสมา จองรถจับจองรถในช่วงนี้แล้วก็ลุ้นรางวัล lucky draw กับเราไปด้วยกันครับผมในโอกาสครบรอบ 60 ปีของบริษัท Toyota Motor ประเทศไทย
แคมเปญนี้ทั่วประเทศไหมคะ
เป็นแคมเปญทั่วประเทศครับผมก็จองที่ไหนก็ได้นะครับจะที่งานนี้ก็ได้หรือว่าเดินไปที่โชว์รูมผู้แทนจำหน่ายทั่วประเทศก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ
ให้เชิญชวนแล้วกัน
ครับผมก็นอกจากนั้นนะครับอาจจะขอฝากอีกนิดนึงนะครับในงานมหกรรม Motor Expo นะครับคือเนื่องจากจัดงานที่กรุงเทพใช่ไหมครับแต่เราก็เข้าใจว่าลูกค้าที่อยู่ในส่วนของภูมิภาคเนี่ยก็คงอยากจะมีโอกาสได้สัมผัสหรือได้รับข้อมูลข่าวสารเช่นเดียวกันนะครับในบูธเนี่ยเราก็จะมีการจัดไลฟ์ทุกวันนะครับจากผู้แทนจำหน่ายของ Toyota ทุกวันนะครับเพื่อเราพยายามจะส่งผ่านข้อมูลเนี่ยไปให้กับลูกค้าที่มีอยู่ทั่วประเทศของเรานะครับได้มีโอกาสรับทราบข้อมูลสินค้าของเราทุกรุ่นทุกคันนะครับและนอกจากนั้นนะครับในวันที่ 8 ธันวาคมนะครับก็จะมีการจัดไลฟ์สดนะครับโดยบริษัท Toyota Motor ประเทศไทยจากส่วนกลางเช่นเดียวกันนะครับก็จะมีการมีเขาเรียกว่ามี on top discount ให้กับลูกค้าที่มาร่วมรับชมไลฟ์แล้วก็ร่วมเล่นกิจกรรมมากับเราด้วยนะครับสามารถใช้ discount ตัวนี้เนี่ยไปเป็นส่วนลดเพิ่มเติม นอกเหนือจากแคมเปญต่างๆที่เรามีนะครับที่โชว์รูมผู้แทนจำหน่ายทั่วประเทศได้เช่นเดียวกันครับผมนี่ก็เป็นอีกกิจกรรมหนึ่งที่เราพยายามจะเขาเรียกว่าส่งมอบความสุขแล้วก็ส่งผ่านข้อมูลเนี่ยให้กับลูกค้าของ Toyota ที่มีอยู่ไม่ใช่แค่ในกรุงเทพมหานครแต่ทั้งประเทศได้มีโอกาสได้รับข้อมูลเช่นเดียวกันพร้อมๆกันครับผม
GoLike ไปที่ชอบ